กลับบ้านกันเลยปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องช่วยกันออกแบบกระทงพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้แล้วเหรอขี้เกียจอ่ะ
เออน่าแค่วันเดียวเอง
เดี๋ยวเราช่วยออกแบบให้
เออ งั้นเดี๋ยวช่วยกันหาแบบก็ได้
โอเคปะ
หิวข้าวแล้วว่าทำไมต้องพกกระทงด้วย
เออ
โรงเรียนก็ทำอย่างนี้ทุกปีทำกันทำไม
จริง อีกเดียวก็เสร็จแล้วสู้
เฮ้ยโมไปซื้อกันปะ
ไปดิฟิล์มกับยีนเอาอะไรวะ
ๆอืม เอาเลรสสาหร่ายแล้วกัน
งั้นเราเอาน้ำกับข้าวแล้วกัน ว่าไหนวะไหนวะไหนวะ เฮ้ย
เจ้าเด็กไม่มีกาลเทศะ เหตุใดเจ้าจึงกล่าวเช่นนี้ รู้ไหมข้าเป็นใคร
ใครวะ
ทำไมเขาถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
จริงไม่รู้เขาออกจากละครช่องเจ็ดนี่
นี่พวกเจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าข้าคือผู้ใด ข้ามีนามว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือที่พวกเจ้าเรียกกันว่านางนพมาศอย่างไรเล่า เมื่อครู่พวกเจ้าได้พูดจาล่วงเกินกระทงของข้า เหตุใดพวกเจ้าจึงไม่เห็นความสำคัญของกระทงเล่า มาเถิด ข้าจักพาพวกเจ้าไปรู้จักที่มาของกระทงเอง
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมปิมใส่ชุดไทยอ่ะ
แกก็เหมือนกันดูสิ เราเหมือนหลุดเข้ามาในยุคโบราณเลยอะ
เมื่อกี้พวกเราอยู่ในห้องหมดเลยไม่ใช่เหรอ
หรือว่าเราจะหลุดเข้ามาในอดีต
เอะอะอะไรกันจวนเชิญเสด็จแล้วเรียบร้อยหรือยัง
ยังไม่รีบเข้าที่อีก พระสนมจะเสด็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้พวกนั้นดูแปลกพิกลเจ้าว่าอย่างไร
น้องก็ว่าปกติดีนะเจ้าคะ
เหตุใดวันนี้พวกเจ้าจึงดูแปลกไป
นางจำเราไม่ได้
พวกเจ้าซุบซิบอะไรกัน ข้านั่งอยู่ตรงนี้นะ
ขออนุญาตเข้าเฝ้าพะยะค่ะกระหม่อมมีสารจากฝ่าบาทมาทูลเสด็จพะยะค่ะ
เข้ามา
เรียนพระสนมกระหม่อมได้นำสารจากฝ่าบาทมาทูล ในอีกสามวันข้างหน้าจะมีพิธีในวันจองเปรียงที่ลอยพระประทีปมีรับสั่งให้พระสนมเตรียมตัวให้พร้อม
ฝากเจ้าไปกราบทูลฝ่าบาทว่าข้ารับทราบแล้วและจะไม่ร่วมงานอย่างแน่นอน
พะยะค่ะเช่นนั้นกระหม่อมทูลลา
งานจองเปรียงก็จะจัดขึ้นอีกสามวันข้างหน้านี้แล้วข้าจะนำสิ่งใดไปถวายพระยาฤทัยดีเล่า
หม่อมฉันว่าหล่อเทียนแล้วนำไปแกะสลักดีหรือไม่เพคะ
อย่างนั้นหรือแล้วพวกเจ้าว่าอย่างไร
กระหม่อมว่าการนำดอกไม้มาดัดแปลงก็เป็นความคิดที่ดีนะพะยะค่ะ
จริงสิในวันงานดอกโคทมบานพอดีข้าว่านำมาประดับด้วยเทียนคงจะเข้ากันได้ดี
งั้นกระหม่อมจะให้คนไปเก็บมาให้ตอนรุ่งเช้าพะยะค่ะ
ไม่ได้พบกันเสียนานท่านพระยาทั้งสองเชิญนั่งก่อนสิ
นี่คือของขวัญที่หม่อมฉันตั้งใจเตรียมให้ฝ่าบาทและพระมเหสีเพคะ
ดอกไม้นี้ช่างงดงามยิ่งนักมีนามว่ากระไรหรือ
มีนามว่าดอกโคทมเพคะดอกโคทมอันงดงามนี้เป็นดอกที่บานในวันเพ็ญเดือนสิบสองเท่านั้นจึงเหมาะแก่การนำมาลอยในงานจองเปลียงเพคะ
ดีจริง ดีจริงเชียวงดงามยิ่ง
จริงเจ้าค่ะท่านพี่งดงามยิ่งนัก เจ้าว่าอย่างไรดอกไม้ที่ถูกพับอย่างประณีตยอดเยี่ยมจริงๆ
จริงเพคะสมกับเป็นธิดาเพียงองค์เดียวของพระศรีมโหสถ
ฝ่าบาทได้ฤกษ์ลอยประทีปแล้วพะยะค่ะ เอาล่ะ เชิญทุกท่านทั้งหลาย ไปลอยประทีปที่ริมฝั่งท่าน้ำด้วยกันเถิด
เดิมทีแล้วกระทงทำมาจากดอกโคทมที่ปักเทียนไว้ตรงกลางเพียงเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้มีการดัดแปลงกระทงเป็นการใช้ใบตองและดอกไม้แทน เพื่อความสวยงามและความสะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากดอกโคทมนั้นหายากและก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
เฮ้ยเรากลับมาแล้ว
ไม่คิดว่าเราจะได้ไปโผล่ในอดีตจริงๆคิดว่าเราฝันไปแล้วเนี่ย
นี่ก็เย็นมากแล้วไปทำงานกันเถอะ
งั้นเรามาทำกระทงลดโลกร้อนกันไหมมันช่วยทั้งลดขยะแล้วก็ลดโลกร้อนเลยนะ
เนื่องจากปริมาณขยะในงานลอยกระทงของทุกๆปี ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก เราจึงอยากเชิญชวนทุกๆคนหันมาลอยกระทงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงออนไลน์ ลอยแบบดิจิทัล หรือจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็ง สิ่งที่ควรลดหรือหลีกเลี่ยงในการทำกระทง ได้แก่ การใช้โฟม ธูปเทียน หรือการใส่เหรียญ เพราะอาจจะทำให้สัตว์น้ำได้รับอันตรายได้
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ